เร็วบักใหญ่ อู้อู้อู้ ถึกแต่เลิละปืนไหมเหรอ โอ้บุยมาแถวตึบนี่ตาใดเนาะตัวนี้เนาะ
การทำมือเท่าไหร่หนึ่งสองสาม
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้อีอ้วนมาเซอเบ็ดกบอยู่ทุ่งนา
เท่านั้นว่า
โอ้ไกลเติบ ไป ป้าน้ำนองเฮงนี่เด้อสิไปไหนวะ
ก็ลุยแล้วแล้ว
เฮ้อเฮ้อไล่แล้วตายตาย
วันนี้ผู้ยักสวยก็มีอยู่เต็มเจอคันมีเฟอวัดหิงเสือไหล บางทีก็ไม่ลงเจอว่อยๆ
โอ้ใช่ เริ่มไหน โอ้ โอ้เป็นป่าขึ้นเลยช่อง โอ้
เฮ้อระโบไอ้เก่งอ่ะเท่า ตายบัดนี้ <laughs> กูมรถเป็นอะไร
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอะ
ทำไมไม่ใช้สเตปรูกะหำคู่ล่ะ
เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
มืดปานนี้ละ เบ็ดหลายปานนี้เห็นเลยเซอร์เม็ด ไปไหนแล้วบัดนี้
เอาเฮ็ดหินเนี่ย นั่นเนาะ เออกาคอ โอ้แถมัน หวยนี่บ่น้องบ่เป็นเลยอ่ะ ธรรมดาหวยนี่น้องแฮงเออ ถ้าคลิปเลยถ้าแต่เสือเสือหู
อ้าบืนมาฮอด ทงหน้าจนได้ เจ้าเขาสิมาหอมหมอ
อ้าวมาฮอดทุ่งนาแล้ว เฮาสิเซอเบ็ดกบอยู่นาอันนี้เนาะ อยู่นาเผอบ่บอก
อ่า
ย้านเจ้านาเขามาหอมเอา
ลองเบิ่งคืนนี้สิมานบ่
อ้าว เริ่มต้นเซอ อันนี้แม่นวิธีการเซอเบ็ดกบของจารย์บุญกุม นวดดินแน่นๆ เออ รูปงามๆ
เขียนชื่อใช่ไหมทาบกบ โอ้อย่าเส้นให้เนยมือ เออเนี่ย
ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เตียโหดติ อ้ายกบ อ้ายกบอยู่ไส อ้ายกบ มาหาน้องแหน่ เอ
เอาเสือแล้วเมื่อพักผ่อนอยู่เถียงกันมื้อนึงจังมายาม
อ
ถ้าเบิ่งเนาะพี่น้อง
จานบุญเนาะ จานบุญพักบัดนี้
อ้าวได้เวลาไปยามแล้ว
ยามตื่ม รอบสอง
ลองไปเยี่ยมเบิ่งดูหมานบ่
ลองเบิ่งสิมานบ่บัดนี้นะ อันใดกี่เหล้าสเม็ดแล้ว โอ้ มีอันเมื่อเฮือน อ้าวได้เวลายามบัดนี้นะ เบิ่งดูดังนี้ได้บ่ เอ้า มานแท้มานแท้
โอ้ยกบน้อยเนาะ
กบน้อมเด้นี่
อืมไปเบิ่งดู
เอาไปต่อไปต่อ
กี่ได้ตัวหนึ่ง
เบิ่งหลังเน้อมีบ่ล่ะ
มันยังมาแล้วเออตัวขนาด
เอาเอาจิตกคันนาเลยเมานอนเนาะแห่งนี้
ไปทางเดียวกันบ่ ลงเตอก่อน
เปิ้หลังนี่นะ
โอ้กบใหญ่
เอ้าอันนี้ลูกมันมาเฝ้า
ใหญ่
ตัวเยอะนี่
โอ
เบิ่งดูหลัง้นี่
เร็วบักใหญ่
เออหมานแต่ยองนี่จังเนาะ
โอ้โอ้โอ้
ตัวเยอะแต่ตัวเนี้ย หาว่าเฮอลูกมันนั่งเฝ้าแม่มันก็มาเล่าจังโอ้
เฮ้ย ตึกแต่เลิกละปืนไหมเหรอ
อ๋อ
โอ้บุยมาแถวตึบนี่ตาใดเนาะตัวนี้เนาะ
การครับ ก่อนอื่นเม็ดตรง
หาขาก่อน
เชนี่ชิก่อนจะเพมา มันก็เกี่ยวอ่ะ
อืม
หน้าม่วงกับว่า
เบิ่งหลังนี่เบิ่งเป็นจั่งใดเปิ้บ่มี
ไม่มี มานบ่ อ้าว แม่นบ่แม่นบ่
เออ ไปวางขาเสื้อมาเนี่ย <laughs> ตัวเลี้ยวข้ามตั้งเลย
นี่นี่อบอบนี่
อันนี้นี่
อบอบนี่
บักใหญ่
เออจับตับมันก็นั่งเนาะ
ยามซ้ำนี่เนาะอยากเล่าเขาแล้วแต่งกินกินข้าวก่อนเนาะจั่งมายามมื้อ
น้ำมันก็เข้าเลย จับตับวึ้งวึ้งอยู่อ่ะหาอยู่ไหนเลย
ดังไฟแต่งกินกินข้าวก่อน จั่งมีแรง
มันนอนเจ็บเอวใช่ไหม
หึ
มันมี
ใส่หลายนัวหลายโลด อ้าวกบมาแล้ว อืม กินแรงปานนี้
เอามาเอือดก่อน เสริมเอือดให้เอนะ แหงบุญมันกินเผ็ดบ่ได้ กันจะหักกินเม็ด <laughs> เอือดก็มี มะเขือก็มี
มักลืมเอือดแองบุญ
ถั่วปูแล จำแจ่วขิงคือ
เป็นละ
ขั้นตอนสุดท้ายเสิร์ฟผักหอม
ยังหอมมันใส่
ปงเหล้าแล้วบัดนี้
ไม่ใส่ตีเต่ง โอ้
มามาบัดนี้สำเร็จแล้ว เอาแบบสาวตะเกียงน้อยโลด
อ่าหัว มันเป็นยังไฟอ่ะ
กบกบกบ มีเจียวทงเจียว เจ้าถิ่นเจ้าทาน
อะไรมาเด้อ
คูมเด้อ
อยู่พอกินนำ
มามาพี่น้องสู่คนมากินข้าวนำกัน
ลงมือ ลงตีน แกงกบ อืม
ผอมเลาะไปเลยวะยาม
อืม
เนาะ อ่า
โอ้จะเฝ้าเอาไหมครับปุ่มมัน
มานี่กันนี่โตเติบเนี่ย
ตัวน้อยแล้ว อย่าเบิ่ง เท่ายังทรงตัว
อ้าว กินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม อ่ะ